ครับก็จะพาพี่น้องนะครับ มายามเมืองเห็ดครับ เห็ดรอบสามทุ่มครับ นี่ครับหน้าหนาวครับข้างนอกก็หนาวครับ ครับหมองนี้ไม้ไผ่หักครับก็เลยใหญ่ใหญ่มาอยู่ฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาก็จะสูงเนี่ย อายุการใช้งานกับไม้ไผ่ก็บ่ค่อยดีครับ อันนี้ครับพี่น้อง ก็ออกไม่ อันนี้ก็พอเก็บครับนี่เก็บได้แล้ว ถ้ารอมือเช้านี่บานนะครับ อันนี้ครับซ้ำนี่ก็เก็บได้แล้วครับนี่กำลังเหมาะซ้ำนี่ ครับนี่ก็เก็บได้ครับ ครับตรงนี้ก็ ตอนเช้าครับได้อยู่ ครับอันนี้ก็เก็บได้ครับนี่เก็บได้ ครับอันนี้ก็เช้าครับ อากาศหนาวก็ออกอยู่เรื่อยๆครับสำหรับเห็ดขอนขาว ก็นึกว่าจะบ่ออกนะครับหลังจากที่เก็บชุดแรกไป ขายได้หกพันห้านะครับ ก็หลังจากนั้นก็เจ็ดมือต่อมาก็ได้ได้ทุกมือครับ มือละร้อยห้าสิบบาทมือละร้อยนะครับ เพราะว่าอากาศหนาวครับ อีกอย่างหนึ่งก็นี่ครับ หน้าที่เราเก็บไปชุดแรกนี่ครับนี่ครับ ก็จะมีห้อยขาแบบนี้ครับ คือเขาบ่ทันได้พร้อมที่จะออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้นี่จะเป็นก้อนเห็ดที่บ่ได้ออกหนาแรกนะครับอ่าเห็ดที่ออกนี่คือ ตอนที่เขาเปิดหนาครั้งแรกบ่ทันได้ออกนะครับ ก็จะทยอยกันออกมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ครับยกตัวอย่างก็นี่ครับก้อนนี้ ก้อนนี้บ่มีห้อยตัดครับนี่ครับ ยังไม่มีรอยตัดนะครับ ก็ออกมาเรื่อยๆครับ ส่วนตัวที่ตัดครับแบบนี้นะครับ แบบนี้ แบบนี้นะครับ ก็รอต่อไปนะครับ นี่ก็กำลัง กำลังออกนะครับ ผมว่าถ้าได้มือละ โลสองโลทุกมือนะครับ เหมือนที่ผ่านมา ถ้าเก็บได้หกเดือนนี่ผมก็ว่าโอเคนะครับ แต่ว่าก็รอชุดใหญ่ครับชุดใหญ่มาตอนใดก็โอ้โหนะครับ จะได้เก็บมวนๆนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็อากาศหนาวครับ ก็เก็บไปมือละโลสองโลนะครับ ก็ยังดีครับมีรายได้นะครับ มีรายได้ทุกมือ สะสมครับ สะสมต้นทุนครับ อันนี้ครับพี่น้อง ก็รอจังหวะครับรอจังหวะ อย่างน้อยๆก็คือออกมาให้เก็บซูมือนะครับ อันนี้ครับนี่ก็ออก มาให้เราเก็บทุกวัน อันนี้ครับ นี่ครับ โอ้อันนี้ นี่ครับพี่น้อง ก็ ถ้าอากาศได้เวลาเป็นขามากอะนี่ครับ เป็นดอกแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ อากาศก็ใช้ได้นะครับ ถ้าเราปิดอากาศหลายก็มันจะมีแต่ขานะครับ ถ้าออกมาแบบนี้แล้วก็เป็นดอกเห็ดนะครับนี่ครับ ถ้าเป็นขาน้อยๆเราเป็นดอกเห็ดแบบนี้นี่ถือว่าโอเคนะครับ ครับก็พอได้เก็บครับพี่น้อง ได้เก็บหน่อยเก็บหลายก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่าก็เข้าใจนะครับว่าช่วงนี้ก็อากาศหนาวเนาะ ก็รอนะครับ ก็รอครับผม รอที่เขาเปิดหนาที่แรกครับ ตอนไหนที่เขาจะพร้อมจะออกนะครับ ก็จะออกพร้อมกันหลายกว่านี้นะครับตอนนี้ก็คือสลับกันออกไปเรื่อยๆนะครับ ก็ได้มือละโลสองโล ว่าแต่ผมว่าได้ได้ซ้ำนี้ก็ดีครับ ว่าแต่ได้เก็บประมาณหกเจ็ดเดือนนะครับ ได้มือละร้อยกว่าสองร้อยนี่ก็ผมว่าดีแล้วครับนี่เจ็ดเดือนนี่ก็คูณเข้าไปครับ บ่มีขาดทุนนะครับถ้าได้เก็บสู้มือนะครับ เพราะบางมือก็ต้องหลายนะครับมีมือหลายมือหน่อยครับ มือไหนออกชุดใหญ่ก็เดี๋ยวจะทายพี่น้องเบิ่งอีกนะครับ ตอนนี้ก็ทายเห็นนะครับบ่แม่นว่ามาทายเอาแต่ตอน อ่าเห็ดหลายๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อันนี้คือทายเห็นเลยครับการเห็ดเห็ดมันแบบนี้อีหลีนะครับ จะเป็นแบบนี้แหละ มีออกหน่อยออกหลายนะครับเป็นบางช่วงพี่น้อง ครับช่วงไหนมีหลายก็เก็บหลายครับเห็ดเห็ดเนาะ นี่ครับการตัดกะ ถ้าออกบ่หลายก็ใส่มีดได้นะครับนี่ครับตัดแล้วก็บ่ต้องไปแต่งอีกนะครับ ตัดกันแล้วเลยนะครับ อันนี้ครับพี่น้องดอกงามๆ อันนี้ครับเรียบร้อย นี่ครับพ่อเก็บแล้วครับ เดี๋ยวสิว่าบ่าวโชคคือไทยแต่ตอนเฮ็ดมีหลายแท้นะครับ อันนี้ครับพี่น้องก็ ไทยเห็นนะครับ การเฮ็ดเฮ็ดมันบ่ได้มีหลายเสมอไปนะครับ ก็จะมีหน่อยมีหลายตามช่วงนะครับ ช่วงมีหลายก็ได้หลายครับพี่น้องช่วงมีหน่อยก็จังซี่ครับ มือละโลสองโลนะครับ ก็เป็นที่อากาศพร้อมนะครับพี่น้อง ครับไทยมุมกล้องแปลกๆนะครับ <laughs> บ่มีหมองตั้งพี่น้อง ครับช่วงนี้เป็นอากาศหนาวกับเห็ดนางฟ้าจะมอนะครับนางฟ้านางลม เห็ดบดกับเห็ดได้ครับ แต่ว่าขอนขาวนี่บ่าวโชคช่วงที่เอามามันก็ห้อนอยู่นะครับ แต่ผมว่าหนาวกับหนาวบ่โดนหรอกครับสำหรับเมืองไทยเฮานะครับ ช่วงหนาวก็อดเอาครับ เพราะว่าหยังครับเพราะว่าหน้าหนาวก็มีคนเฮ็ดเห็ดขอนขาวอยู่นะครับ ผู้ที่เขาเฮ็ดเป็นอาชีพนะครับ อ่าเพิ่นก็เฮ็ดคือกันนะครับบ่แม่นว่าเพิ่นบ่เฮ็ด ก็แสดงว่าเฮาก็เฮ็ดได้คือกันนะครับแต่ว่าผลผลิตก็ อ่าต้อง ทำใจหน่อยนึงครับคือต้องรอจังหวะนะครับ จังหวะเยอะมันก็เยอะนะครับ แต่ราคาดีครับ เห็ดขอนขาว หน้าหนาวราคาจะดีครับ ดีมากๆ ครับ ตัดเป็นพ่วงเลยพี่น้องใส่มีด ก็ล้างแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะครับพี่น้องในการตัด อันนี้ครับพี่น้อง เก็บเล็กผสมหน่อยนะครับเพราะว่าเขาเฮ็ดหลายอย่างครับ เอาที่เขาตามกำลังครับ ก็เดี๋ยวบ่าวโชคจะเก็บต่อนะครับข้างหลัง อ่าครับ ก็ในคลิปนี้ก็นี่ครับก็ได้บ่ทันหลายครับน่าจะได้ประมาณโลนึงนะครับรอบนี้ อ่าบ่าวโชคก็ขอบคุณพี่พี่น้องครับ อ่าพาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศครับอ่า ให้เห็นนะครับว่าการเฮ็ดเห็ดอ่ามันก็จะบ่แม่นว่าออกหลายเสมอไปนะครับมันก็จะมีช่วง ช่วงออกหน่อยออกหลายนะครับแล้วแต่จังหวะพี่น้อง แต่ว่าบ่าวโชคว่าถ้าออกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่าได้เก็บซุมื้อนะครับมื้อละ โลสองโลสามโลนะครับ ในระยะ เอาบ่ต้องเอาหลายครับเอาแค่ห้าเดือน ห้าเดือนนี่ก็โอ้ได้ได้กำไรแล้วครับพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็ได้ครึ่งแล้วนะครับ ลงทุนไปหมื่นหกตอนนี้ก็ได้แปดพันแล้วนะครับ ขายได้แปดพันแล้วก็ได้ครึ่งหนึงแล้วนะครับ ผมว่า ถ้าเก็บไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับก็ถือว่าพอเฮ็ดนะครับ สำหรับ ตามที่เบิ้งนะครับก็เบิ้งต่อๆไปเรื่อยๆครับว่า จะเก็บได้โดนปานใดนะครับพี่น้องในคลิปนี้บ่าวโชคขอบคุณพี่น้องครับสวัสดีครับ นะครับเดี๋ยวบ่าวโชคเก็บต่อทั้งพุ่นครับ